ก็หลังจากที่ผมเสร็จจากงานประจำนะครับ และนี่คือหนึ่งงานที่เราทุกคนภายในบ้านชอบกันมากเลยนะครับ ก็คือการพัฒนาพื้นที่หรือพัฒนาสวนของเรานะครับ ผมจะมีเนื้อที่สวนเล็กๆอยู่นะครับ แปลงหนึ่งนะก็ด้านท้ายเนี่ยมันจะทะลุไปถึงแม่น้ำน่านนะครับ ผมก็พยายามที่จะมาเอาป่าออกนะครับแล้วต้นไม้ต้นไหนที่ มันไม่จำเป็นผมก็จะเอาออกนะครับ ออกให้มันโล่งนะ ทะลุไปนู่นนะจะเป็นแม่น้ำน่านนะครับ เนี่ยที่ผมชี้มือไปทางนู้นนะ วันนี้ก็ เสร็จงานมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพัฒนา ในส่วนนี้นะครับ จะเอาต้นมะม่วงบางต้นออกที่เขาปลูกไว้ติดกันเกินนะครับ ผมจะเอาออกแล้วก็ ตัดเป็นช่องทะลุให้รถวิ่งได้นะครับ เนี่ย ตรงกลางผมจะไม่ปลูกอะไรนะ ให้รถวิ่งเข้ามาได้นะ วิ่งเล่นได้นะครับ จะทำเป็นสวนสไตล์รีสอร์ทนะ ในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวจะทะลุเจาะทะลุเข้าไปถึงข้างในนู้นนะครับจนถึงทะลุแม่น้ำวันนี้เดี๋ยวผมจะพัฒนานะครับโดยการถางป่า ครับสำหรับวันนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันใกล้พบ โพเพละใกล้ๆโพเพประมาณห้าโมงหกโมง เย็นละ ผมก็ทำได้เท่าที่ทำนะครับ ไปทีละนิด แล้วก็ ก็จะทำทุกวันนะครับ มีเวลาว่าง เดี๋ยวผมจะพาเดินดูดีกว่าว่าผมปลูกอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ต้นมะม่วงอะบางต้นมันเยอะเกินไปนะครับ เจ้าของเก่าเขาปลูก ติดติดกันมากครับ ผมก็เลยเอาออกบ้าง ถี่เกินนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินดูนะครับ ว่าตอนนี้ผมปลูกอะไรไปถึงไหนแล้วนะ อ่ะมาเริ่มจากตรงนี้นะ ตรงนี้นะฮะมันจะมีต้นอ่าเขาเรียกว่าต้นประดู่นะอันนี้เจ้าของเก่าเขาเจ้าของเดิมเขาปลูกอยู่แล้วนะครับห้าต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นนะครับอ่ะนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้น ประดู่นี้มันเป็นไม้ที่เป็นไม้ที่แบบว่าอายุยาวมากนะครับ กว่าจะใช้ต้นมันได้นี่น่าจะเป็นร้อยปีแล้วเขาก็ห้ามตัดด้วยนะครับมันเป็นไม้ประเภทหนึ่งนะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นต้นมะม่วงที่ผมจะต้องโค่นออกเป็นบางจุดนะครับ ท้ายนู่นอย่างที่ผมบอกว่ามันจะไปทะลุแม่น้ำนะฮะอีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะทะลุไปถึงแม่น้ำน่านนะครับ ส่วนตรงนี้ผมปลูก ต้นขนุนนะ ขนุนพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับแฟนผมเป็นคนซื้อมานะปลูกไว้ตรงนี้แล้วส่วนตรงท้ายตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมจะไปปลูกต้นมะพร้าว สักห้าต้นครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อ่า ตรงนี้ผมปลูก ต้นเงาะที่ใกล้จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับเนื่องจากเรามาทิ้งไว้แล้วรดน้ำแล้วใบมันหลุดหมดเลยนะผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะต้นเงาะที่ซื้อมาก็ค่อนข้างมีราคานะครับต้นทุเรียนสองรากผมปลูกตรงนี้ไว้ เป็นต้นที่ประมาณต้นที่ห้านะเหลือทุเรียนอีกต้นหนึ่งที่ผมจะเอามาลงนะแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น ต้นเงาะนะครับต้นเงาะตัวนี้ก็ น่าจะแบบใบไม่ค่อยสวยแล้วครับรอแร่แล้วนะผมก็ไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพนะผมไม่รู้ว่าปลูกไงปลูกไปเรื่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกฝรั่งหรือว่าอะไรพวกนี้ครับฝรั่งหรือว่า อันนี้น้อยหน่า น้อยหน่ามะม่วงมะม่วงนี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝรั่งอยู่ใกล้ๆกันนะฮะเพราะว่าพื้นที่เรามันน้อยนะ ก็เลย เลยต้นไม้มันเยอะด้วยนะครับผมต้องโค่นออกบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนต้นมะปรางเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมายงชิดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ หกเจ็ดต้นมะม่วงมะม่วงก็เยอะ นะ ก็สบายเลยมีสวนแล้วมีผลไม้ไว้กินนะครับในสวนด้วยแล้วก็มีพวกกล้วยนะกล้วยน้ำว้าต่างๆเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะเอาออก บ้างนะครับแล้วก็จะหากล้วยที่มันเป็นกล้วยหอม ที่ผมชอบกินนะครับมาปลูกปลูกพันธุ์ดีมาปลูกไว้แถวๆนี้ครับเพราะว่าดินแถวเนี้ยค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยใบไม้นะครับแล้วก็ แร่ธาตุที่ต้นไม้ต้องการเพราะปลูกมันแล้วมันค่อนข้างงามต้นกล้วยมันขึ้นดีนะครับกล้วยเมื่อกี้ผมลองตัดไปเครือหนึ่งลูกใหญ่มากอร่อยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ผมพาทุกท่านเดินดูครั้งนี้แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ